เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีแล้วทรงวางบนพานหน้าฐานชุกชีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิพย์ที่หน้าธรรมาศิลาทรงศีลพระราชวชิรโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามประธานสงฆ์ถวายศีล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าพระคันธรราชองค์ใหญ่รัชกาลที่สิบพระคันธรราชจีนนั่งรัชกาลที่สิบพระคันธรราชจีนยืนรัชกาลที่สิบพระคันธรราชบันไดรัชกาลที่สิบพระคันธรราชรวงข้าวรัชกาลที่สิบพระบัวเข็มพระผลเทพพระโคสุภราช และทรงประพรมพืชต่างๆทรงโปรยดอกไม้และถวายพวงมาลัยที่พระพุทธรูปทุกองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระคันธารราชทรงอธิษฐานขอความสมบูรณ์แห่งพืชผลของราชอาณาจักร พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีพืชมงคลพระสงฆ์สิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนาและพระราชทานพระธรรมรงค์กับพระแสงประตักแล้วทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมผู้เป็นเทพีในการแรกนาขวัญประกอบด้วยเทพีคู่หาบทองได้แก่นางสาวธิรดาวงกุดเลาะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กรมส่งเสริมการเกษตรและนางสาววราพรวิไลมาศเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานกรมวิชาการเกษตร เทพีคู่หาบเงินได้แก่นางสาวฉันทิสาอารีเสวตนายสัตวแพทย์ชำนาญการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติและนางสาวอภิชยาฟูแสงนักวิชาการตรวจสอบบัญชีปฏิบัติการกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรกำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของคนไทยแต่ไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนส่วนจะเป็นวันใดในเดือนหกหรือเดือนพฤษภาคมที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสมก็ให้จัดในวันนั้น พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคลเป็นพิธีสงฆ์จะประกอบพระราชพิธีวันแรกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง พระราชพิธีพืชมงคลเป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยพระมหากษัตริย์ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทยโดยข้าวถือเป็นอาหารหลักของประชาชนในภาษาบาลีเรียกว่าปุพพันนะหรือบุพพันนะหรือบุพพันนชาติส่วนพืชอื่นๆที่เป็นอาหารเรียกว่าอปรัณนะหรืออปรัณนชาติหมายถึงพืชจำพวกถั่วงาเป็นต้นเรียกควบทั้งสองอย่างว่า บุพพันนปรัณนชาติหมายถึงพืชที่เป็นอาหารทุกชนิด